ให้รู้สึกว่าหน้าร้อนนะครับ เออ
ไปนั่งรวมกัน
อันนี้หน้าหนาวนะ
นี่หน้าหนาว
หน้าหนาว
เดี๋ยวขออนุญาตกล้องนี้นะครับผมกล้องนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ครับกล้องนะฮะหนึ่งสองสาม
ครับ มีใครอยู่หลังผมต้องการถ่ายเปล่า
ขอยืนได้ปะ
ขอยื่นมือกดไลค์มาให้หน่อยได้ไหมครับ ยื่นรวมกันมาเลยครับ หนึ่งสองสาม รวมรวมมาอีกหน่อยครับ
เฟรมเฟรมมา
เฟรมเฟรม หนึ่งสอง โอเค ไปกลับไปหน้าหนาวได้ละ
กระชากของมงคล เดินออกมาให้โดนแดดนะคะ หน้าหน้ามันด่างอะ หน้ามันด่างอะมาก้าว อีกก้าวหนึ่ง นิดหนึ่งโอเคขอบคุณค่ะ
ขอขอมอง
ได้ด้วย
เอาไม่ได้ค่ะ
กล้องนี้หน่อย หนึ่งสองขอบคุณครับ
ค่ะ
ยืนตรงเคารพธงชาติมาก ค่ะ ชาโพสหน่อย นี่ ชา
หัน หมุนหมุน
ขอกดไลค์หน่อยสิ จ้า
ตัวถึง
ชาจ๋าชาจ๋า
ก็ถึงอ่ะ
ชากลับมาหน่อยเร็วกลับมาหน่อยเร็ว
ใจเย็นๆใจเย็น
เพิ่ม speed
ระดับสอง โทษนะคะ
ร้อนใช่ป่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
แม่ขอพี่คะ คนไหน เฟรมเฟรมน้อง พี่ปาน